สนับสนุนข่าวหมอลำโดย กาแฟเสดิร์ดและบุญสัมพันธ์เรคคอร์ด สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยแม่ยายหันเมืองยโส คุยข่าวสบายสบายสไตล์ของฟันลับมือนี้มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา เว้าถึงหมอลำไลฟ์สด ยุคออนไลน์หรือว่ายุคโซเชียลในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้อง มีหมอลำหลายคณะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาเว้าถึงว่าหมอลำคณะเสียงอีสาน หลายช่วงหลายสมัย เสียงอีสานในก่อตั้งในปีพศ 2519 เนาะพี่น้องเนาะและเป็นวงหมอลำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วกะในช่วง 2545 เป็นชุกหรือว่าเป็นช่วงหรือว่าเป็นพศเป็นปีที่เสียงอีสานก้าวขึ้นสู่ สูงสุด ของวงการหมอลำถือว่าเป็นยุคทองของเสียงอีสาน มีแดนเซอร์มากถึง 180 คนเป็นผู้หญิงล้วนๆถือว่าเสียงอีสานเป็นหมอลำที่ก้าวล้ำตลอดกาล หลายปีที่ผ่านมาพี่น้องย้อนกลับไป 3 ปี 4 ปี 5 ปีเขาเห็นเสียงอีสานนี้กระแสลดลงแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ จนว่าน่าตกใจ แฟนเพลงแฟนหมอลำที่ติดตามก็ตกใจเหมือนกันว่าเสียงอีสานจะเดินยังไงต่อไป จากข่าวที่สะพัดเข้ามาของวงเสียงอีสานนะพี่น้องเนาะบาดนี้ในปีนี้ เสียงอีสานก็มีข่าวดีเฮียหน่อยเข้ามาปรับทัพเข้ามาบุกเข้ามาเป็น ทีมงานใหม่คนรุ่นใหม่เจนใหม่ของเสียงอีสานนั่นคือว่าเข้ามาพยุงของเสียงอีสานให้ก้าวขึ้นมา อีกระดับหนึ่งซึ่งว่าเป็นวงหมอลำที่ใหญ่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เสียหลักอยู่ช่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้เปลี่ยนถ่ายจากคุณแม่นกน้อย มาสู่เจนใหม่คือคนรุ่นใหม่ เขาเห็นเสียงอีสานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแม่ยายหันเมืองยโสเคยเบิงเสียงอีสาน ปีนั้นพศ 2537 เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ดูเสียงอีสานนะพี่น้องเนาะถือว่ายุคนั้นก็ถือว่าดังพอสมควรแหละพี่น้อง แล้วก็ติดตามดูต่อมาต่อมาจนมาถึงยุคของลูกแพรไหมไทยก็ถือว่าดังมากๆพี่น้อง ยุคนั้นก็ถือว่าดัง แล้วก็ก้าวมาเรื่อยๆของเสียงอีสานเป็นเบอร์หนึ่งของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮาสำหรับยุคนั้นของเสียงอีสาน บัดนี้มาเว้าถึงตอนนี้ เสียงอีสานมีการไลฟ์สดเปิดตัวทีมผู้บริหารคนรุ่นใหม่ในช่วงหนึ่งแล้วก็มาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้บริหาร ที่รับมือจากแม่นกน้อยอุไรพรนั่นก็คือเฮียหน่อย มาถึงวงเสียงอีสานแล้วพี่น้องเนาะมีการปรับทัพ ในการทำงานให้เหมาะกับโลกยุคปัจจุบันหรือว่าโลกสมัยใหม่ เป็นการเปิดตัวเฮียหน่อย ซึ่งเป็นผู้บริหารและศิลปินสายเลือดใหม่ของวงเสียงอีสานพร้อมประกาศเดินหน้าสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมผ่านสื่อออนไลน์เต็มกำลัง ภายใต้คอนเซปต์เสียงอีสาน New Generation นำโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรและเฮียหน่อย จากที่แม่เฮียหันได้ติดตาม ความเคลื่อนไหวของวงเสียงอีสาน หลายคลิปหลายช่องทางว่าจะเป็นช่อง YouTube หรือว่าเพจเขาจะเห็นความเคลื่อนไหวของเสียงอีสาน แล้วก็เห็นเฮียหน่อย ออกมาผ่านสื่อหลายขึ้นเป็นระยะระยะ บาทนี้บอกถึงว่าเสียงอีสานมายุคนี้เขาจะเห็นว่าเสียงอีสานมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มีการปรับทัพในการบริหารจัดการวงเสียงอีสาน รูปแบบใหม่ เห็นคนรุ่นใหม่เข้าไปสืบสานศิลปะ วัฒนธรรมหมอลำอีสานบ้านเฮาก็ดีใจไม่ยันก็ดีใจ เห็นให้หน่อยนี่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อน เป็นแม่ทัพเสียงอีสานในการขับเคลื่อน ต่อจากคุณแม่นกน้อยอุไรพรที่วางมือแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารเสียงอีสานก็เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะบอกว่าจะขับเคลื่อนสื่อออนไลน์เต็มกำลังเต็มสูบวสันวากหวังว่าเสียงอีสานจะกลับมาเป็นหมอลำระดับแนวหน้าอีกครั้งหนึ่งการอเบิ่งรอติดตามว่า ผู้บริหารคนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่คนอีสาน แล้วก็มาสนใจศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็คือเฮียหน่อยเนี่ยจะเดินหน้านำทัพเสียงอีสานเดินไปแบบไหนก็รอเบิ่งรอติดตาม บัดนี้ไปฟังเบิ่งว่าทีมผู้บริหาร คุณแม่นกน้อยอุไรพร และก็เฮียหน่อยเว้าถึงว่าวงเสียงอีสานจะเดินหน้าไปอย่างไร
ค่ะ แม่นกน้อยอุไรพร กับผู้บริหาร รุ่นใหม่คนใหม่นะคะเฮียหน่อยของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้แฟนเพลงแฟนคลับของทีมงานเสียงอีสานก็โหจักเบิดว่าเฮียหน่อยเสียงอีสาน
อ
ค่ะเฮียหน่อยืเสียงอีสานนั่นเอง
มเฮียหน่อยเสียงอีสานบัดนี้
แมนค่ะ ก็ต้องเป็น เฮียหน่อย
ค่ะ
ให้เว้ากับพี่น้องกับแฟนเพลงแฟนหมอลำแล้วก็สื่อ ทุกๆสำนักทุกๆแขนง
ค่ะ
ทิ้งตอนนี้ว่าเฮียหน่อยเป็นผู้ใดยังไงเข้ามาได้ร่วมงานกับแม่ก็เสียงอีสาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายเจนใหม่
อืม ใช
ซึ่ง่ในวงการของหมอลำแล้วก็ลูกๆในครอบครัวเสียงอีสานทุกคนแบบอึ้งทึ่งมากค่ะค่ะเชิญเฮียหน่อยเลยค่ะ
ค่ะค่ะ เชิญเฮียหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวก่อนใช่ไหมครับ
ใช่มีที่มาที่ไปยังไงเชิญเฮียเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฮียหน่อยเสียงอีสานนะครับ สวัสดีแฟนคลับทางบ้านด้วยนะครับ ไม่เจอกันนานเลยคิดถึงมาก ที่มาที่ไปเหรอครับ ผมจริงๆแล้วผมอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รู้จักคุณแม่นกน้อยช่วงโควิดครับ แล้วก็ เข้ามาวันนั้นมาดูโชว์วันที่แม่เปิดโชว์วันแรก
ค่ะ
แล้วก็ นั่นแหละครับถูกหมอลำสะกด
อืม
<laughs> เป็นที่มาครับแล้วก็ได้พูดคุยกับแม่ครับแล้วก็เราทำให้ได้เห็นว่าวัฒนธรรมของเสียงอีสาน
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่จริงๆมันน่าสนใจมากแล้ว พอยิ่งได้คุยกับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ได้รู้ว่า มันยากยังไง
อืม
กว่าจะมาเป็นวันนี้อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราก็เลย ได้ คุยกันว่าอ่ะเดี๋ยวเรามา ผมจะเอาในส่วนของออนไลน์เข้ามาช่วยแม่เพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของออนไลน์แล้วประมาณนี้ครับคือทำควบคู่กันไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันหลงรักความเป็นเสียงอีสานได้
จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบวัฒนธรรม
ค่ะ
ของทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางหรืออีสานอย่างผมไปญี่ปุ่นผมก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ
อินเดียก็ชอบผมชอบดูโชว์ครับจริงๆแล้วยิ่งพอมาดูโชว์ของเสียงอีสานมันยิ่งใหญ่กว่าที่ผมคิดหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเองไม่ได้ดูจริงจังแต่พอมาดูแล้ว
ค่ะ
พอมันเป็นเวทีที่ใหญ่อะครับแล้วพอแม่ออกมาครับมันสะกดได้หมดจริงๆมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันมีมนต์ขลังนะครับที่เราต้องอยากเรียนรู้เพิ่มว่า
อืม
มันมาจากยังไงอะไรเงี้ยแล้วอยู่มาได้ยังไงตั้ง46ปีครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นคนที่ อาจจะใช้เรื่องของ เรียกนะฮะเซนส์นะครับ
ค่ะ
ไปดูแล้วแม่ตั้งวงปีพศเกิดผมด้วย
อ้าว
มันก็เลยทำให้เฮ้ยมันไม่ธรรมดาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลย
มันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเหมือนพรหมลิขิตเข้ามา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
ผมเองก็เป็นคนที่นับถือพญานาคไงฮะแล้วแม่เขาก็มีพ่อปู่ศรีสุโธกับ
อ๋อ ค่ะ
เนี้ยผมก็เลยมันเหมือนมันจะมีเซนส์นะครับมันจะ
สายสัมพันธ์เนาะเฮียหน่อยเนาะเป็นสายสัมพันธ์แม่ขาลูกขออนุญาตถามต่ออาจจะนอกสคริปต์นิดนึงอย่างที่บอกคุณแม่พอเจอเฮียหน่อยครั้งแรกจริงๆแล้วการคำว่าเสียงอีสานแต่ก่อนทุกคนจะรู้จักเป็นคุณแม่นกน้อยเนาะแล้วทำไมอยู่ๆถึงตัดสินใจให้เฮียหน่อยมาเป็นส่วนหนึ่งของเสียงอีสานได้อะไรที่แบบทำให้คุณแม่รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้แหละต้องเข้ามาอยู่ในบ้านเสียงอีสาน
ใช่ประมาณนั้นใช่ใช่
ค่ะ ในความเป็นที่เฮียหน่อยบอกว่าเหมือนมีเซนส์
ค่ะ
ทุกอย่างบ่เป็นเรื่องบังเอิญแม่นกน้อยเองกะมีความเชื่อ
ค่ะ
เช่นเดียวกันว่าเฮียหน่อยจะต้องได้เป็น ลูกหลานของเฮา
อ
เป็นลูกหลานของเฮาไม่อยากใช้คำว่าเมื่อชาติก่อนพบก่อน
ืม ค่ะ
ค่ะแต่ณ ความหวังของแม่นกน้อยเองกับที่ชีวิต ประสบกับปัญหาโควิดมา น่าจะ 3-4 รอบแล้ว
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ ในคนเจนเก่าเนาะซึ่งคำว่าวัฒนธรรมหรือตำนานของแม่นกน้อยอุไรพรแม่ก็ห่วงมากนะ ห่วงไม่อยากออกตีกรอบหรือทุบกรอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้ หมอลำต้องปิดตำนานอย่างแน่นอน
อืม
ถ้าก็คือในความหมายรอเปิดประเทศรอทุกอย่าง ในสถานการณ์ของโควิดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้คุยกับคนรุ่นใหม่เจนใหม่เฮียหน่อยค่ะเหมือนก็เรามีแสงสว่างแล้วว่าเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ
ในโลกของยุคออนไลน์อย่างเงี้ยที่เฮียหน่อยเข้ามาจัดการบริหารแล้วก็มีส่วนเป็นไปได้
อืม ค่ะ
ค่ะมีส่วนเป็นไปได้เพราะว่าเพิ่นเก่งเพิ่นเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มอบความไว้วางใจเลยว่าอ่ะพบกันครึ่งทางส่วนที่เป็นวัฒนธรรมหมอลำของคนอีสานเฮียหน่อยก็ยังคนรุ่นใหม่ก็ยังคงความเป็นอีสานแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเสียงอีสานไว้แต่สำหรับท่านเป็นคนรุ่นใหม่ก็ต้องมีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนและต่อยอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแม่ก็ตัดใจเลยว่า อ่ะยังไงนกน้อยอุไรพรก็มีคนเดียวเท่านี้ล่ะเฮียหน่อยคงสิบ่หาผู้ใดมาเป็นนกน้อยอุไรพรอีกดอก
<laughs> แมนค่ะ
ค่ะแต่สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่ในองค์กรครอบครัวของเสียงอีสานอันนี้จับต้องได้และเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะเก่งเพิ่นเป็นคนเก่งค่ะ
จริงค่ะแม่ เอาเทคโนโลยีเข้ามาเนาะแต่วัฒนธรรมความงดงามของอีสานนี่คุณแม่นี่ถือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนกับแบบว่าฝังในความรักของความเป็นอีสานจริงๆแต่ด้วยวิกฤตโควิดอย่างที่คุณแม่บอกทุกอย่างมันก็ได้มีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงยังไงให้ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอีสานของเราเป็นความลงตัวที่เจนเก่ากับเจนใหม่มาเจอกันนะคะครึ่งๆเนาะคุณแม่เนาะพูดถึง New Gen แล้วอ่ะมาเข้าสู่หัวข้อที่2ดีกว่า เฮียหน่อยขาที่มาของโครงการเสียงอีสาน New Generation มีที่มาที่ไปยังไง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ตกคำถามนิดนึงคือ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแม่ก่อนนะครับขอบคุณคุณแม่คุณพ่อพ่อหลอดนะครับที่ยอมเปิดใจให้คนที่ไม่ได้เป็นคนอีสานได้เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ช่วยตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการขอบคุณจากใจจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของ New Gen นี่นะครับ คือพอเราเข้ามาทำแล้วครับ
ค่ะ
เราพอเราได้อยู่กับวัฒนธรรมของคนที่เขาดูหมอลำจริงๆแล้ว ผมก็อยากจะหาอะไรที่มัน ปรุงแต่งเพิ่มขึ้นนะครับเป็นวาไรตี้เพิ่มขึ้นก็คืออยากจะ
อืม ค่ะ
หาน้องที่เป็น New Gen มา สืบสานตรงนี้ครับ
ค่ะ
ยังคงแก่นของความเป็นหมอลำแต่เราอยากใส่วาไรตี้ลงไปเพิ่มอารมณ์เหมือนหมอลำคือส้มตำอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะค่ะ
ผมก็อยากจะเสิร์ฟส้มตำแบบใส่แซลมอน
อ๋อ
ส้มตำใส่หมูยอ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าแก่นของมันคือแม่เป็นคนปรุงส้มตำอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ส้มตำของแม่อร่อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ส้มตำวันนี้จะขายทุกวันก็จะเป็น season
อา
นี้ขอเป็นส้มตำแซลมอนนะครับเด็กๆสมมติประมาณนี้ในความคิดของผม
อ๋อ ค่ะ
มองอย่างนั้น
ค่ะ
ดังนั้นผมก็เลยต้อง เปิดรับสมัคร น้อง New Gen ขึ้นมา เพื่อ ให้ได้สิ่งใหม่ๆเพราะว่าจะร้องเป็นหมอลำอย่างเดียวมันน่าจะไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดกับยุคออนไลน์
อืม ค่ะ
ผมก็เลยเลือกที่จะ หาทั้งครูมาสอน แล้วก็ เปิดรับคนที่มีใจรักในเสียงอีสานจริงๆแล้วก็มาฝึกมาเรียนเพื่อที่จะคัด
ค่ะ
ตัวแสดงในแต่ละครั้งของการทำโชว์ของเรา
ค่ะ
ต่อไปนี้เสียงอีสานเวลาทำโชว์เราจะไม่ได้แบบว่า บอกเลยคนนี้ต้องเล่นอันนี้นี้ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ทุกคนต้องขึ้น มาคัดตัวละครของตัวเองว่าถูกไหม
อื ม
สมมุติว่าตัวเอกอยากเล่นกันอยู่3คนก็ต้องแสดงให้เราดู3คน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้คนที่ทำโชว์เป็นคนเลือกว่าคนนี้เหมาะกับบทนี้
อืม
เพื่อที่จะได้ เป็นมันผมมองว่ามันเป็นทำให้เขา มีวินัยกับตัวเองด้วยก็
character ต้องชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเขาจะได้ฝึก skill ทุกๆครั้งในการที่จะต้องมาขึ้นโชว์อย่างเงี้ยครับได้หมดเลยครับครับ
ค่ะ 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 คุณแม่ ทีนี้ เมื่อกี้เห็นเฮียหน่อยบอกนะคะว่าต้องใช้ sense ในความเป็นลูกทุ่งหมอลำที่มีประสบการณ์มาของคุณแม่ sense ในเรื่องของการดูคนที่เข้ามาสมัครคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยเกริ่นๆให้ฟังหน่อยดูตรงไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นคุณแม่อันนี้เมื่อก่อนนะเมื่อก่อน
ค่ะ
แม่จะเลือกและให้โอกาสคนตกงานก่อน
อืม
<laughs> ถ้าเป็นแม่
แม่รักทุกคนครับ
อันนี้ถ้าเป็นแม่ค่ะ
แม่ แม่คนใจอ่อน
ค่ะก็
จริงครับแม่เป็นคนอย่างนั้นจริงๆ
ต้องดูแลกันก่อนแต่ถ้าเป็นในพศนี้ยุคนี้ค่ะก็ต้องเลือกที่มีความสามารถแล้วก็มีไฟ
ค่ะ ค่ะ
ฝันที่จะไปถึงฝันให้ได้ ค่ะนั่นก็คือเป็น ต้องมีความพยายามค่ะทีนี้ คนละรุ่นละ
ค่ะ
ค่ะต้องมีความสามารถถ้าเป็นรุ่นแม่รุ่นก่อนก็ต้องเป็นว่าแม่ขอคนตกงานก่อนนะที่ไม่มีที่อยู่
อืม
<laughs> ที่ไม่มีที่อยู่
<laughs> ขอคนน่าสงสารก่อนคนไม่มีโอกาสเลยใช่ไหม
ใช่ จะเป็นแบบนั้นก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือส่วนมากคือเราจะไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าน้องๆหรือลูกๆที่มาในลักษณะแบบนั้นก็จะไม่ค่อยมีความสามารถในด้านที่เราต้องการจะใช้งาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ทุกมื้อนี้ก็เอาความสามารถละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
จริงๆก็คือเน้นที่น้องทุกคนดูที่พรสวรรค์ก่อนนะครับพอพรสวรรค์เราเห็นชัดอย่างเงี้ยครับแก้วเสียงนะแม่เนาะหรืออะไรเงี้ยแล้วเรามาเอาพรแสวงให้เขาก็คือเอาครูเอาทุกคนมาสอนอยู่ที่เขาแล้วว่าเขาจะแสวงไหมจะยอมมาเรียนไหมจะอยากเรียนไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เปิดใจหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
นะคะ
เพราะว่าเสียงอีสานคือเวทีปั้นดาวอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ เวทีปั้นดินให้เป็นดาว
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเปิดรับสมัครแบบนั้นที่คัดเลือกกันก็ทุกคนมาเดี๋ยวมีความสามารถอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปั้นดินให้เป็นดาวและให้เป็นดาวประดับบนแผ่นดินนี่เป็นเหมือนแบบสโลแกนของคุณแม่ทุกคนมาที่นี่เนี่ยมีทั้งอาชีพมีทั้งรายได้แล้วก็ต่อยอดเป็นศิลปินอย่างที่เราได้ทราบกันอยู่แล้วคุณแม่ให้โอกาสทุกคนและวันนี้คุณแม่
เป็นดาว ค่ะ
ก็เหมือนกับเปิดบ้านรับเฮียหน่อยต่างคนต่างจับมือกันขึ้นมาครั้งแรกในภาพความประทับใจเห็นคุณแม่จับมือเฮียหน่อยแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นการรวมพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆและเชื่อว่า ในอนาคตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกัน เราจะเห็นรูปแบบใหม่ของคำว่าเสียงอีสาน ที่จะมีทั้ง New Generation และความเป็นอีสานที่เป็นมรดกโลกที่จะสืบทอดกันต่อไป และก็จะปรับรูปแบบในรูปแบบของออนไลน์ทุกช่องทาง เพื่อให้เข้าถึงแฟนคลับได้มากที่สุดค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย